อายุเยอะขึ้นทุกวันนะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะ
อันนี้เป็นตัวครีมนะตัวครีมทับเข้าไปแล้วก็ยิ่งแบบว่าโอ้โหแล้วมันนุ่มแล้วความรู้สึกคือมันฉ่ำวาวนะทุกคนแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบเหนียวเหนียวมันเป็นความรู้สึกแบบชุ่มชื้น feel เหมือนแบบ
ไว้
ผิวนะแบบผิวได้น้ำ
อันนี้นาฬิกา สองจุดห้า ล้านวะเนี่ย
ใช่ค่ะหน
ขอเป็นบุญมือจับหน่อยได้ไหมคะ
ู
โอ้ยตายแล้ว ดมไว้ก่อนเผื่อมีโอกาส
นี่แหละวัยรุ่นสร้างตัวนะคะหนึ่งปีกว่าสะสมกันไป
อ่า เพราะว่าได้รับโอกาสดีๆจากวิงไวด้ว
ด้วยด้วยด้วย
ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นปีที่สองแล้วนะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ไม่คนที่เห็นแววของเราตั้งแต่เรายังไม่มีตำแหน่งเลยคือพี่แป้งนะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะได้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ first อะไรลองลองตำแหน่งเราอะ
ลองห้า
ลองห้าหรือจะได้เป็นมงอะก็คือคนก่อนหน้าที่จะได้ตำแหน่งกันทั้งคู่อะ
ยุบ
พี่แป้งเป็นคนเห็นแววพวกเรานะคะต้องบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังมีพรีเซนเตอร์สินค้าออกมาให้พวกเราได้แบบว่าได้ใช้ด้วย
ใช่ออกมาแบบเกือบทุกปีเลยนะ เพราะตอนนั้นที่อยู่ในกองเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนเนาะแต่ตอนนี้ก็คือผลิตแบบเขาเรียกว่าทุกปีจะมีสินค้าใหม่ออกมาให้หลาย ๆ คนได้แบบว่าเออได้ซื้อกันได้ลองใช้กัน แล้วแต่ละสินค้านี่คือจะบอกว่าอัดแน่นด้วยสารสกัดคือคุณภาพมาก ๆ เลย เพราะว่าไม่จะบอกว่าผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังคือทุกอย่างเลยว่าจะเป็นการดื่มการทาอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อ่า
ถ้าใครเป็นแฟนวิงไว้เนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าของเขาดีจริงๆ
กินดูแบบสะอาดจังเลยอ่ะ
ขอดมหน่อยได้ไหม มันเออมันถ้าถ้ามันมีแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีแอลกอฮอล์น้ำมันพาราเบนมันจะมัน
เออมันไม่ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม
แต่นี่คือไม่มีเลยไม่มีกลิ่นซิลิโคนไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลยคือคืออ่อนโยนต่อผิวหน้ามากๆเลยนะคะเด็กก็ใช้ได้นะซึมมากคุณนะทำอะไรนะคะ
อ่า ปิดตา
Close your eyes
ปิดตาเลยใช่ไหมคะ
อ่ะอธิบาย
เราจะให้พี่ๆทั้งสองคนถือผ้าคนละผืนแต่ว่าคล้องกันอยู่ แล้วก็ทำให้ผ้า ให้ให้ออกจากกันให้ได้ เข้าใจไหม
อย่างนี้เหรอ
คล้องกันไว้
ลองฟังหนูลองฟังหน่อยเออ
อ่า ทำไงก็ได้ให้มันออกจากกัน
ห้ามปล่อยผ้าไม่ใช่ โอเค
ตายละจบเกมจบแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
เกมจบแล้ว ง่ายจัง
ยังไงนะจ๊ะอย่างนี้
ห้ามปล่อยมืออ่าทำไงก็ได้จะม้วนจะซอดจะ อ่า
แต่ว่ามันต้องเป็นแผ่นเดียวกันใช่ไหม
ห้ามปล่อยนะ
ผ้านะคะห้ามปล่อยผ้า
ห้ามปล่อยผ้านะ
โดยที่
ผ้าเป็นเป็นข้าง
จับจับสองข้าง
จับสองข้างอ่า คนละข้าง อ่าอ่าไป
โดยที่
โดยที่ขยื่นตัวได้ทุกอย่างเลยแต่ห้ามปล่อยผ้า
อ่ายังไงดีนะ อ่าลองดูไป
จะแมทแม่บอกจะแมทก็ได้
มุดเข้ามุดเข้าหัวมุดเข้าหัว
ไปเอาหัวมุดอ่าลองเอาหัวมุด
มุดเข้าหัวปะ ใช่ปะ
ไม่ได้
ดูไป ใครจะมุด
แป๊บนึงนะเราต้องคำนวณก่อนว่า
โหไปทางจริงจังกันแล้ว
มันต้องมุด
ไม่ได้ไม่ได้การเล่นเกมของ
อ๋อรู้ หนูรู้
การเล่นเกมของพวกพี่คือจริงจังมาก
หนูรู้หนูรู้ หนูรู้ หนูรู้
เอา เอาแล้วหนูรู้
ยก ยกขึ้น ยกขึ้น
เอาแล้วอ่าหนูรู้หนูรู้ไป
มันต้องไปทาง
แต่ไม่ตราบใดที่แขนหนูยังอยู่ในแขนพี่มันก็ออกไม่ได้
<laughs> ก็เราเหมือนนี่เลยอะลำลำลำจีนเก๊กอะ เฮ้ย อ๋อ ยังไม่ออก
ยังไงนะ
เชี่ยตายแล้ว
อ้าวเขาเป็นไรอ่ะคนนั้นอ่ะ
เย้
เฮ้ย
ไม่ เมื่อกี้ อัดคลิปแล้ว
อ้าว
มีหลักฐานเลย อัดคลิปละ เห็นแล้ว
เฮ้ย
ออกแล้วเร็วมากนะ
ออกแล้วอ่ะ
ขออีกรอบนึงนะขอเมื่อกี้แบบมองไม่เห็น
โอ้โห มันจะไม่เหมือนเดิมมาดิ
ได้ได้มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิม
มาขออีกรอบหนึ่ง
ใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าเลยค่ะ
ทำไมหนูมีผีบนนั้นน่ะ
ไม่มีผีค่ะไม่มีค่ะเลยฮาโลวีนมาแล้วค่ะ
มันออกได้พี่ฟ้ามันต้องควบควบไปอ่ะ
นี่ว่ามันไม่น่านะ
ขอโทษนะ
อ่าเอ้ยเอ้ยใกล้เคียง
พี่ฟ้าเอาออกไปเอาขึ้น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 ไป
ยังไงวะ แขนไงมันติดตรงแขนไง
พันกว่าเดิมอีก อ๋อมันจะมีวิธีที่มันแบบว่าวนๆอ๋อรู้แล้ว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 
ยังไง
เออ เฮ้ยแสดงว่าเขาไปดูมา เฮ้ยใกล้ใกล้เคียงมาก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่ฟ้าลองพันของตัวเองปะ ช่วยด้วยค่ะโดนจับช่วยด้วยค่ะโดนจับ ว้ายออกแล้วออกแล้ว นี่
โอ้ยเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยที่ทำออกได้จริงๆไม่มีใครทำได้
ไม่มีใครทำได้
ถ่ายไว้ปะคะ
พ่อแม่ต้องภูมิใจว่ะ
ถ่ายไว้ปะถ่ายไว้ปะคะ อย่าลืมลบนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีมีคนทำได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าแขนมัน
ได้
มันไม่ได้มันไม่ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แขนนะนี่ว่ามันอยู่ที่เอ้ยไม่อยู่ที่ผ้าอยู่ที่แขนเพราะแขนมันแบบว่าเป็นอย่างนี้ไง มันก็เอาออกมาได้ไง
มันต้องมีเดี๋ยวหนูไปหาก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันอีกรอบ
ใช่ไหม จะมีแต่ไอ้นี่ที่เป็นห่วงแล้วเขาจะเป็นมายากลที่มันแบบว่าคึกๆได้ มีเกมยากกว่านี้ไหมคะรู้สึกว่า
โห ระดับวิ่งไวอ่ะเอาเกมแบบง่ายๆมา
คนละสิบ
อ่า
ไปชุบก่อนใครเริ่มก่อน
ให้ถาม
ถามอะไรก็ได้ให้อีกฝ่ายตอบ
อ่ะยิงฉุบ
พี่ฟ้าเริ่มก่อน
อ่า พี่ฟ้าเริ่มก่อน
อ๋อเขาถามกันเอง
ใช่
ไลฟ์เสร็จไปไหนอะ
แน่นอนอยู่แล้ว ใช่ปะ
ถามอะไรก็ได้ให้เขาว่าตอบตอบว่าแบบแน่นอนอยู่
มามาหนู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  example มาให้ example example คำมับยายไปแล้วหาให้ ชาลอตสวยไหม มันเป็นเกม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
แน่ เขาเล่นแบบนี้ อ่าถามมา
อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ปะ
เริ่มแล้วมาหนึ่งสองสามไป
เริ่ม
วันนี้ขายได้ล้านขวด
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
เอ่อ W เซรั่ม W ครีมพี่ฟ้าขาดไม่ได้
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อื ม
ตอนนี้ที่อยู่บนเตียงง่วงมาก
แน่นอนอยู่แล้ว วันไหนไม่มีใครนอนด้วยให้โทรมา
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เอ๊ เหมือนมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
ในหัวคืออยากเล่นนะแต่ก็อยากพ่วงสินค้าไปด้วยก็เลยคิดคิดนิดนึง อืม
เรามีบทลงโทษนะ
อ้าว
ฮ่า
สี่
ว้าย
สาม
เอ้ย
สอง
อ้ายพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ W ครีม W เซรั่ม
แน่นอนอยู่แล้ว
หนึ่ง
อะไรหนูคิดออกแล้วอะ
สอง
ให้ใครทาครีมให้ก็ไม่เท่าชาลอตทาให้
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลยลอง
ถ้าลองไม่ได้ทาแต่งหน้าอยู่
ฮะ
ห้า
ให้ใครสระผมให้ก็ไม่เท่าพี่สระให้
โอ้โห ให้เป่าให้ยังขี้เกียจเลยเออแน่นอนอยู่แล้ว อืม
กี่คำถามนะคะ
สาม
ฮะ
ว้าย
เลยหนึ่งคำถาม
เพิ่งได้หนึ่งคำถาม
อืมหนูนับได้สามนี่นับได้หนึ่ง
ถ้าคนดูถึงสองหมื่นคนเราจะเต้นสาวบางโพ
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่ามันไม่ถึงอยู่แล้ว
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
เวลาไม่ทำงานด้วยกันมีความคิดถึง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
คำถามหนักเลยจี้ไปเลยไป ไป
เร็ว
ไป สาม
นอนรอปลุกด้วย
หนึ่งหมดเวลา
อิงอ่ะอ่ะ
ได้สาวบางโพ
เราไปสอบ
เต้นเองคนเดียวนะเพราะหนูไม่ได้แพ้นะ
เดี๋ยวเปิดสาวบางโพก่อนเลย
เปิดเลยเต้นเองเลยนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
แน่ใจไม่ใช่แน่ใจนะให้หนูเต้นละ
สาวบางโพก่อนเลย
แขนขายาวยาวเกินละ
เอาละ
มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
เอาจริงเหรอเนี่ย
โดนไหม
ไม่รู้ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะ
แต่เราหรือเราร้องกันเองไหม
ใช่ไม่ใช่พี่ตู้ร้องจริงๆก็ไม่เป็นไร อุ๊ย
เราไปของ
บุมบุม
ต้องโดนลิขสิทธิ์ด้วย
โอ้โหแล้วไม่งั้นเราอย่าไปเปิดเลย
คิดถึงใครคะพี่ฟ้ายังไม่ได้ถามเลย
พี่ฟ้าตายไปแล้ว
Englot is real อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ ไม่เราดูเครียดวะเกมเนี้ย
ไม่ต้องเกี่ยวกับสินค้านะ สาม สอง
เริ่มเครียดละ
อิงฟ้ารักชาลอต
เพราะมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
พี่ฟ้ารักน้องๆทุกคน
แน่นอนอยู่แล้ว เอาแบบเอาแบบไป
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่คะ
อุ้ยสองหมื่นจะทำอะไรนะเมื่อกี้
เราจะเต้นสาวบางโพ
โอ้ยไม่ส่งไม่ตามเลยสักคำ เงินเดือนพี่เอาให้หนูหมดเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นะโอนเลยโอนเลยไม่ใช่เกมอันเนี้ย
เงินเดือนพี่ไม่พอพี่จะยืมหนู
แน่นอนอยู่แล้วไปไปช่วยกันผ่อนบ้าน
บ้านใครบ้านมัน
บ้านทั้งคู่ไป บ้านทั้งคู่
ตอนนี้ผ่อนได้แค่ประตูหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้
ไอ้ยถ้าไปพูดไประดับเสียนะ
อยากถามพี่แป้งว่าทำไมวันนี้ถึงให้พวกเรามาธีมชุดนอน
ว่า ก็มันเอาไว้ใช้ ก่อนนอนได้อย่างล้ำลึกไงใช่
แล้วก็ตื่นนอนอย่างเงี้ยหรอ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีผลิตภัณฑ์สระผมก็คือเราจะไลฟ์กันในห้องน้ำ เราจะสระโชว์ ไม่เขาบอกว่าอยากให้พวกเรา relax รู้ว่าเราทำงานกันมาหลายอีเวนต์สามอีเวนต์เลยอ่ะวันนี้ วันนี้อีเวนต์ที่สามใช่ค่ะ
ฮะ หมดแล้ว
ไปอีกสองอีเวนต์ครีมน่าจะไม่อยู่แหละอันนี้น่าจะต้องคุณคุณหมอ
อ๋อแล้วก็จะบอกว่าการใช้ครีมใดๆนะอันนี้สาระเข้าสู่ช่วงชามีสาระนะคะ
อืม
ใช้ครีมอะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่ห้ามขาดเลยคือหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอสองดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะนั่นก็เหมือนเป็นการช่วยให้ร่างกายคือรักตัวเองก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะทุกคนค่ะบางทีแบบบางคนแบบว่าเฮ้ยใช้แล้วแบบผิวหน้าเต่งตึงผิวหน้าเด้งนี่นั่นแต่ทาตอนตีสี่ตีห้ามันก็ไม่ไหวนะมันก็ต้องต้องพักผ่อนด้วยมันก็คือหลายอย่างรวมกันแต่อันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยเสริมคูณเข้าไปอีกให้แบบว่าเขาเรียกว่าเห็นผลได้อย่างชัดขึ้นนะคะชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืม ต้องพักผ่อนพักผ่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราจะไปญี่ปุ่นถามก่อนว่าถ้าไปญี่ปุ่นสิ่งแรกที่อยากทำคืออะไร
มีหิมะไหม
แอบดูหิมะเหรอ
ถ้ามีหิมะสิ่งที่หนูอยากทำก็คือหนูอยากใส่บิกินี่แล้วก็ไปนอนตรงหิมะนั่นคือสิ่งที่อยากทำมากที่สุดในชีวิต ถ้าได้ไปเจอหิมะนะแต่ถ้ามันไม่มีก็
อืม
ใส่ได้
ใส่ไม่ได้ ไม่ได้มันไม่ complete ไม่รู้เลยอ่ะญี่ปุ่นเป็นยังไงยังไม่รู้เลยอ๋อหนูอยากไปดูอันนี้ท่อน้ำบ้านเขา
อืม แล้วเราแล้วเราใส่แล้ว ใช่ที่มันจะใสเห็นปลา
สะอาดใสสะอาดหนูอยากรู้ว่าแบบอยากไปนั่งคุยมากเลยว่าทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันมีมันมีแบบว่าใสแบบเห็นปลาเลย
เกิดอะไรขึ้น คุณมีความคิดยังไงคุณช่วยสอนหน่อยได้ไหม
อยาก
ช่วยมาช่วยมาบริหารประเทศฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยคือสิ่งที่อยากบอก
อ่า
ปลิวแล้วค่ะไลฟ์นี้ ไม่แต่ว่าบ้านเมืองเขามันสะอาดไงพี่ฟ้าเราก็ต้องเอาเป็นตัวอย่างไหมล่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยจะถ้าอยากไปถึงนะสิ่งที่อยากทำก็คืออยากเข้าเซเว่นที่นู่น
เฮ้ยเราไปแช่ออนเซ็นไหม มีดิมีดิมี
ต้องแก้ผ้าหมดเลยเหรอ
yeah
รีวิวต้องรีวิว
หนูเคยไปแล้วมันบอกว่าเห็นผู้ชายแค่
มันมีไวเลส
แล้วมันเห็นแบบ ดู
แล้วผู้หญิงกับผู้ชายรวมกันปะคะ
no no โห อันนั้นลงอ่างอีกแบบ
อ๋อ
อุ้ย
ทำไมเรารู้อ่ะ
แต่ว่าผู้ชายลงลงลงกันนะ
พันทิปพันทิป
ฮะ
เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนเล่าให้ฟัง เฮ้ยเราไปออนเซ็นออนเซ็นดีกว่าแต่ว่าเราเราใส่บิกินี่ก็ไม่ได้เนาะเพราะมันไม่
เอาจริงๆก็ ถือว่าเป็นเดือนสองเดือนที่เราทำงานกันโหดมากๆเลยทริปที่ได้ไปญี่ปุ่นก็เหมือนได้แบบว่าไปผ่อนคลาย จะผ่อนคลายหรือเครียดกว่าเดิม <laughs> นะคะก็ไปกันทั้งหมดสามคืนสามคืนสี่วัน
ไม่ค่ะบอกไปซิไม่ได้นอนด้วยกัน ไม่รู้หรือเปล่าต้องถามพี่เป้คนพี่เป้เป็นคนจัดการค่ะ
ที่นอน
อันนี้ไม่รู้
ที่นอนมันจะเหมือนในที่นอนมันจะเหมือนในโดเรมอนปะ
ไม่ได้นอนลำบากขนาดนั้น
นอนในตู้เหรอ
หนูเคย หนูเคยเห็นที่เขาบอกคนญี่ปุ่นเขาจะชอบนอนเสื่อ
อ๋อ
ที่นอนโนบิตะ
เสื้อผืนหมอนใบ
หา
แบบญี่ปุ่น
งั้นหนูนอนป๊อปอินก็ได้
จริงเหมือนเขาจะแบบว่าชอบนอน
ไม่ระดับระดับวิ่งไวเขาไม่ให้เรานอนเสื่อหรอก
ก็คือ โรงแรมก็คือใกล้แหล่งช้อปปิ้งเลยเดินช็อปสบาย
อ่า
อ๋อนี่ไม่เอาบัตรไปเพราะรู้ว่าเสียแหลกแน่
อยากรู้ว่าระหว่าง Dior กับ Chanel ถ้าเราไปเดินแถวนั้นก็คือเราจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อคะ
แหม แหม คุณพระ ไปเลย
แล้วเล่นนะคะอ่ะทุกคนคะ
ช่วงสุด
จะไปแล้วเหรอ
ช่วงสุดท้ายแล้ว
คือตอนนี้เห็นแบบว่าเล่นละครกันแบบว่าหนักมากเลย
อยาก ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลยอยากแบบให้จำลองสถานการณ์ว่า
อีกแล้ว
ในนี้คือละคร คุณธรรม
คุณธรรม
คุณไปดูไลฟ์อะไรมา
ละครคุณธรรม โดยที่
คือ comedy เหรอ
คุณธรรมเลยธรรมะเลย
พี่ชาวี
ไม่ใช่ แต่ โดยที่ให้พี่ฟ้าเนี่ย
ชอลลี่ว่าชอลลี่ไม่โอเคนะคะ
รับบทเป็นคนข้างรักคุณชาลอตมาก
อืม
แบบว่าจีบตามจีบชาลอตมากอะไรเงี้ยอยากให้เป็นสักหนึ่งซีนแบบว่าจีบ
ถ้าอยากรู้ก็ย้อน
คิดสดๆไหม
ย้อนไปดูเมื่อปีที่แล้ว
คิดสดๆหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าอยากรู้ย้อนไปดูเมื่อปีที่แล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ข้างรัก
อะไรนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ข้างรักแล้วหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เดี๋ยวนี้
แทบแทบจะต่อยกันอยู่แล้วทุกวันนี้เนี่ยนั่งหันหลังเนี่ยก็โดนต่อยอยู่เนี่ย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยนะ
เอาเลยค่ะ
แล้วหนูต้องทำอะไรอ่ะ
เป็นคนที่จีบยากมากแต่ว่าคุณข้างฟ้าเป็นคนข้างรักคุณชาลอต
ยังไงนะขออีกรอบโจทย์โจทย์คืออะไรนะคะ
จีบยาก
จีบยากด้วย
หนูข้างรักคือแบบหนูเข้าไปจีบเขาอย่างเงี้ยหรอ
ไปจีบเขาใช่ติดตามเขามานานแล้วได้โอกาสจีบละ
โอ้โห
พี่โชน
พี่ชนบุรี
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ขัดจังหวะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเซอรี่
ชื่อน่ารักอ่ะยิ้มเป็นชื่อของลูกในอนาคตได้ปะ
เธอเป็นไรอ่ะ
เอาก็ไหนๆก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วว่าเธอก็น่าจะรู้ว่าเราชอบเธอนะ
อุตะ
เอาดีๆถามจริงรู้ไม่รู้
สินจ้า
รู้ไหมเนี่ยเราจริงจังนะเว้ยนานๆทีจะมีโอกาสได้คุยกันเนี่ย
ไม่รู้ก็เธอไม่เคยแสดงออกว่าชอบเราก็เลย
เราเนี่ยนะไม่แสดงออกอีกนิดนึงเราก็สักชื่อเธอบนหน้าผากแล้ว
โคตรเท่อะ
เอาดีๆถ้าสมมติว่าเราจีบเธอพอจะมีโอกาสปะ
ไม่รู้ดูดูไปก่อน
ต้องดูอะไรอีกอ่ะอยากดูตรงไหนอ่ะ
เราจีบยากนะบอกก่อน ก็เราจีบยากไงเราไม่อยากเปิดใจ
เพราะอะไรต้องจีบยากอ่ะไหนบอกว่าอยากมีแฟนไง
ตัดผมมันง่ายตัดใจมันเจ็บ
แล้วตัดใจจากใครอ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่ารักกันแล้วเลิกกันมันก็เจ็บไงแล้วก็เลยไม่อยากแบบว่าสานสัมพันธ์อะไรกับใครมันเหนื่อย
ถ้ารักเราอ่ะไม่เจ็บหัวใจหรอกเจ็บอย่างอื่นมากกว่า
เธอแล้วว่าเรากลัวเธอเธอจะซ้อมเราเหรอ
ไม่ใช่เราจะชวนเธอไปออกกำลังกายดูแลหุ่นฟิตเนสอะไรอย่างงี้ทำไมต้องคิดเยอะอ่ะ
แต่เราชอบกินอ่ะเราไม่ได้ชอบออกกำลังกาย
ก็กินไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยไงคบกันก็ต้องแบบว่าดูแลกันไปงี้ดิสรุปเอาไงจีบได้ไหมเนี่ย
ไม่อะแม่เราสอนว่าให้เราเป็นกุลสตรีพับผ้า
แล้วยังไงเป็นกุลสตรีก็ยี่สิบสี่ปีก็ไม่ต้องมีแฟนไปเหอะอยู่คนเดียวไปเหอะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็อยู่คนเดียวก็ได้
เอาดีๆเราจีบนะ
ก็จีบดีๆดิ
ก็เนี่ยเราจีบเธอดีๆเป็นแฟนกันไหม
ไม่
ก็โสดไปเหอะนี่ก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันอ๋อเราข้างรักเหรอ
ค่ะค่ะรู้สึกว่าไม่สำเร็จแล้วรู้สึกว่าเจ็บอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนบท
เปลี่ยนบท
ให้คุณชาจีบกลับบ้างเออคุณฟ้าได้เวลาเอาคืนละ
สลับกันไปสลับกันมา
รู้ปะล่าสุด พี โอ วี เนี่ยที่ทำนู่นอ่ะนี่โดนด่ายับเลย
ทำไมอ่ะ
เออมันสมจริงเขานึกว่าทะเลาะกันจริงว่าทำไมทำไมชางี่เง่าจังเลยนี่นั่นโอ้ไม่
จีบยากแต่เขาก็อาจจะใจอ่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เธอ
หืม
เราว่า เราชอบเธอ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ปะ
ชอบยังไงอะ
ก็ ชอบแบบที่คนเขาชอบกันอะ
เราเธอชอบเราคนเดียวปะเธอแน่ใจปะ
ก็ ถ้าเธอให้โอกาสเราชอบเธอเราก็ชอบแค่เธอไง
เอา แล้วอย่างนี้ ก็แปลว่าเธอก็ชอบใครง่ายๆอะดิ
ก็อยากจีบ
ไหนอะจีบเราไม่เห็นเธอจะทำอะไรที่เรียกว่าจีบเลย
ก็อยากจีบอยากคุยด้วย
ก็คุยอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
ไหนอะที่จีบอะ ไหนอะที่บอกว่าจีบอะ
ก็ ให้ให้จีบปะล่ะอะ
เธอไปซ้อมก่อนไหม
ให้จีบไปล่ะ
ก็จีบมาสินะไหนอะจีบอะเราไม่เห็นเธอจีบอะไรเราเลยเห็นแต่บอกว่าชอบชอบชอบ
เป็นแฟนกันปะ
แค่เนี้ย
เป็นแฟนกันปะ
เธอ นี่จีบอยู่นะไม่ได้เป็นแฟนมาจับนงจับอื้อ
เป็นแฟนกันไหม
อ่า
คุยกันมานานแล
เรามีพ่อมีแม่
ว เอานี่ก็มี
แล้วจับเรา
แล้วเดี๋ยวพาไปหาพ่อแม่นะเป็นแฟนกัน
สี่ศูนย์หก ไม่เอาอ่ะ
เป็นแฟนกันมันจะได้
ไม่เอาอ่ะแกดูชอบคนง่ายเรากลัวเราเสียใจอ่ะ
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่ทำให้เสียใจจริงๆ
อะไรอ่ะอะไรจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะไม่เสียใจ
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกันนะ เวลา
เพราะเราก็เห็นเราก็ชอบรุ่นพี่คนนู้นคนนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
เราก็สังเกตเธอชอบรุ่นน้องเราก็ยังจีบเธอเลย
คนไหนไม่มีเลย
อย่าเสียงสูง
ไม่มีเลย
อย่าเสียงต่ำ
ไม่มีเลย
เออจีบหน่อยนะเป็นแฟนกันเถอะ
ไม่เอาเรากลัวเสียใจ
คุยกันมาหลายเดือนแล้ว
หน้าเธอมันเจ้าชู้อ่ะ
มันก็แค่หน้าเป้ามันต้องลองใจ
แม่บอกว่าจะรักใครให้ดูที่ฮวงจุ้ยด้วยอ่ะ
ขออนุญาตเอาสินแสมาดูได้ไหม
เอ้ย หัวเฮงปะ
ผมคุยมันบ้านนะ
เธอบ้านเรารวยนะ ฮวงจุ้ยผ่าน เออน่ะคุยกันหลายเดือนแล้วอย่าลีลา
อืมคุยกันเมื่อไหร่
ก็เขาบอกว่าตามจีบก็ตามจีบมานานแล้วไงอย่าลีลาดิโอ้โห
ไม่เอาเรา
ใส่นาฬิกาเรือนละ สองจุดห้า ล้านคือหยิ่งเลยดิ
เราขอไปถามพ่อกับแม่เราก่อนนะ
เราถามแล้วพ่อกับแม่เธอโอเค
อืมถามอะไร
เขาคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่เอาอ่ะเพราะว่าเรากลัวเราเสียใจเพราะเธอดูเจ้าชู้อ่ะดูดูดิเธอจีบเราแล้วก็เราก็เห็นเธอวันนั้นเธอก็จีบคนนั้นแบบเนี้ย
เป็นเถอะ คนไหนอะ
ให้พูดไหมเล่า
แม่
ฮะ
แม่มาช่วย
อะไรนะ
เธอมาเป็นเป็นแฟนกับเราเธอนะ เฮ้ยเป็นแฟนกับเราเถอะ
ยังไงนะ
แก้มแอบหอมแก้มเลยเลย
ไม่เอา
เป็นแฟนกับเราเถอะ
ไม่เอา
มาเร็ว
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจสักครู่อ่ะ
อ่าตอนต่อไปนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะตอนนี้คือเมื่อกี้เราเหมือนจะเข้านอนกันเนาะ
ไม่คู่เมื่อกี้ก็คือคู่ก่อนที่จะไปไลฟ์นั้นนะพอเป็นแฟนกันแล้วก็คือทะเลาะกัน
อะไร เลิกกันแล้ว
แหลกลานนะอ่ะทุกคนคะ
อันนี้เป็น พีโอ วี นะคะคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชม
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสนะคะก็มันเป็นการบททดสอบไงเพราะเราทั้งสองคนกำลังจะเข้าสู่เป็นนางเอกเต็มตัว
ฮวงจุ้ย
ชอบหอมจุ้ย
คือยังไงคือเบ้าหน้าเหมือนบ้านหรืออะไร
พอแล้ ว ชอบใช้คำสลับกัน ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ W Serum W Cream ซึ่งพวกเราสองคนวันนี้ไม่ได้มาไลฟ์ขายเฉยๆนะเราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะก็อยากจะให้
ใช่แล้ว
เอาแบบไปเปิดใจลองดูนะคะเริ่มต้นได้ตั้งแต่สองชิ้นเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็สี่แถมสองนะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แถมกันแดดอีกสอง
ง่วงง่วงง่วง นะนี่ราคาคือดีมากๆนะคะเพราะว่าส่งฟรีด้วยจะบอกว่าคุณภาพของเขาหมายถึงว่าสารสกัดเนี่ยคุณภาพมากๆเลยนะคะอัดแน่นเต็มเขาเรียกว่าเต็มขวดเต็มกระปุกเลยนะคะอัดแน่นไปด้วย
อัดอัดแน่นเต็มทุ่งข้าวสาลี
J เจ บี บี นะคะทุกคนค่ะนั่นก็คือ Japanese Beauty Berry นะคะที่ได้รับเอกสิทธิ์เฉพาะจาก
น้องหอม ล่อด้วยไอติมเหรอ แมวปะเนี่ย
ญี่ปุ่นเลยนะคะให้วิงไว้เท่านั้นนะคะ
เย้ เพราะฉะนั้นแล้วใครยังไม่ได้ F รีบ F เลยนะคะสำหรับสามโปรด้วยกันที่เรามาฝากให้ทุกคนในวันนี้นั่นเองนะคะกับอิงล็อต
มันเซ็กซี่ไง จะนอนแล้วชุดนอนไม่ได้นอน โอ้โห ลูกแม่ เบอร์นี้เลยสิ กินนะเปล่าไอติม
มะนาว
ไม่งั้นพี่กินแล้วนะ
ที่มีไอติมนะ
ไม่งั้นพี่กินนะ อุ้ย
นี่ขอบคุณครับ
อีกแล้ว อีกแล้วขอบคุณค่ะอ่ย่าบอกนะ
ขอบคุณมากๆคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ที่มีไอติมนะเอาไหม ถ้าเอาไหมเอาไหม
มะนาวไม่กินก็แล้วแต่มะนาวนะพี่แก่ละ
เอาไหม มะนาวเอาไอติมไหม
เฮ้ยใช่ปะวะวันนั้นยังพูดอยู่เลยอะ
เอาไหมเอาหอมแก้มก่อน
น่า
เอาหอมแก้มก่อน
หนูเห็นแล้
หอมก่อน
ว
เอาหอมแก้มก่อน
อ่ะหอมแก้มก่อน
อืม อืม เอาไหม
อ่ะไม่มีใครมองไม่มีใครมองอ่ะไม่มีใครมองอ่ะพี่แป้งบังแล้วอ่ะหอมแก้มพี่ฟ้าก่อนแล้วเขา
หอมไหมจ๊ะ
เอามะนาวทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ไหนยิ้มสวยๆหนึ่งที
อ่ะยิ้มให้พี่ฟ้าดูก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มสวยๆกันยิ้มสวยๆกันยิ้มสวยๆกัน
ทำไมทำเงี้ยแล้วเราอะมะนาว
แกะละเพราะว่า
โห
ลุ้นว่าจะได้เอาไปญี่ปุ่นด้วยไหมนะ ขอบคุณพี่แป้งด้วยนะครับสำหรับถุง
ไม่
แมนมากว้ายร้านล่มค่ะ sorry
ใช่ที่ป้าแตนใส่ไหมนะ ที่บอกว่าอยากได้เนี่ยใช่ไหมนะ
ใครคือป้าแตน อุ้ยมันคือรองเท้า
เหมือนกันปะ
กุซิเบลอุ้ย รู้ได้ไงอะว่าหนูอยากได้คู่นี้อะ
จริงเหรอ
ใช่ กำลัง อุ้ย
ตกใจนึกว่าอะไรรู้ไหม
แล้วทำไมอยากได้เหมือน
นึกว่าซ้ำโอ้ตกใจมากเชื่อไหมบอกทีมงานบอกว่าไปดูใน
แล้วทำไมอยาก
ไอ จี นะทุกรูปว่ามีหรือยัง
แล้วทำไมอยากได้เหมือนกันน่ะ
ตอนแรกคือเห็นป้าแดดใส่ป้าแดดแล้วก็ถามป้าแดดว่าแบบคู่เท่าไหร่นางบอกราคามาก็เลยบอกเออเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
น่ารั
ไง
ก
อันนี้เห็นป้าแตนใส่ก็เลยจะขโมย
ป้าแตนไหน
แม่พี่แป้ง
อ๋ออุ้ย
พี่ฟ้า
หนูนึกว่าป้าแตนลุงพล ก็ดีนะถามก่อนนะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จากครอบครัววิงไวทุกคนเลยนะคะเพราะว่ายังคุยกับทุกคนเลยว่าเห็นคิวงานแบบแน่นมากๆก็เป็นกำลังใจให้
โอเค
ขอบคุณค่
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักสุดๆโอเคได้แล้ว
มาลูกมาโอมามามาแม่ทำ
ได้ใส่ไปญี่ปุ่นไหม
มามาหาแป้ง
ใช่ โอ้โหโหลด
เฮ้ย
โหลดเครื่อง
ทำไมหนักก็ใส่ไปเลย
ก็จะฝากเขาซื้ออยู่ไม่ต้องละดีใจสุดๆนะคะ
ทิ้งไว้ก็คือซื้อรองเท้าให้แล้วซื้อกระเป๋าให้แล้วซื้อเสื้อให้แล้ว
แล้วก็แล้วกระเป๋าคือใช้จนเปื่อย
นี่ไม่กล้าใช้เลย
กระเป๋ากุชชี่คือใช้กันเปื่อยมากขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะทุกคนค่ะ
เย้ได้เปลี่ยนรองเท้าแตะแล้วรองเท้าเอ้ยเดือนหน้าวันเกิดหนูนะรองเท้าแตะที่พี่ฟ้าให้หนูครบปีแล้ว
ใช่แล้วก็อีกสองเดือนวันเกิดพี่นะ
เอาอันใกล้ก่อนนับอันใกล้ก่อน
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คิด คิดหรือยังจะซื้ออะไรให้น้อง
คิดไว้แล้ว
อุ้ยอะไรอะ
คิดไว้แล้วแต่ไม่บอกเอาจะบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง
นาฬิกาแน่เลยอะ
ใช่แล้วเป็น G-Shock รุ่นล่าสุดน่ารักมากๆเลยสีเหลือง ทุกคนคะอย่าลืมนะเราฝากนะคะ W Serum
เจอแน่วันเกิดตัวเองอะซื้อกางเกงเจเจให้คอยดู
W จะไม่ซื้ออะไรให้แล้วมันซื้อกลับคืนแบบนั้นจริงๆ W Serum แล้ว
ไม่รักมะนาวแล้ว
เราเตรียมกันมานานมากเลยนะเรื่องลูกทำไมมาพังตอนจบอะ วางแผนกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
หนูไม่ลอยขึ้นเหรอลูก
ต้องทำความ ไปญี่ปุ่นด้วยปะคะ
ไม่ไปไม่ไป
ไปไม่ไปหรอ
อดแกล้งเลย
ผิดด้านผิดด้าน ผิดด้าน
ในกล้องไม่เห็นในกล้องไม่เห็น
อืมเหรออ๋อโอเค
โอเคโอเคขอบคุณคร
ได้ได้ได้เหรอเรานั่งได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเคครับ
ั บ
อุ้ยพอ
น่ารัก